ผมอยู่ในวงการค้าทองก็ หกสิบเก้า ปี ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ถ้าสรุปทั้งปีตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้ขึ้นมาแล้วหมื่นกับสามร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ผมว่าก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ดอกเบี้ยก็ค่อยๆปรับลดลงมา ระบบสงครามถ้ามันต่อเนื่องยืดเยื้อนะ ผมว่ามันก็มีผลต่อราคาทอง เลบานอนไทยอิหร่านทั้งนี้ถ้ามันดูแลขึ้นมา อาจจะทำให้ทองคำมีขยับขึ้นมาได้นะครับ ถ้ามันเป็นการลงทุนระยะยาวเงินเย็นๆซื้อทองมาเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ผมว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับไอ้กองทุนรายใหญ่ๆเป็นเจ้ามือเขายอมขาดทุนไหม
ค่ะ
บางทีเขาไม่ยอมนะ เพราะฉะนั้นทุนหนาๆก็ต้องบางทีเขาอาจจะสร้างกระแสข่าวออกมาทำให้ทุกคนตกใจแล้วทิ้งไปแล้วค่อยค่อยขยับขึ้นมา ท่าทีนะครับ ราคาทองคำยังมองว่ามีโอกาสจะทำทำนิวไฮอีกรอบหนึ่ง
งาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ ซิป Event นาทีทองของทองคำจริงๆค่ะ ปีนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วใช่ไหมคะ คุณจิตติเคยเห็นราคาลักษณะนี้ในประวัติศาสตร์ไหม เพราะกีตาร์ดูจากสถิติย้อนหลัง ไม่เคยมีปีไหนที่ขึ้นได้แรงขนาดนี้เลยค่ะ คุณจิตติ
ครับ ก็ที่จริงผมอยู่ในวงการค้าทองก็เจ็ดหกสิบเก้าปีนะครับ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็ขึ้นแรงที่สุดเดือนนี้นะครับ เดือนหนึ่ง เดือนเดียวตั้งแต่วันที่หนึ่งมาถึงวันนี้นะก็ขึ้นมา สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าสรุปทั้งปีตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้ขึ้นมาแล้วหมื่นกับสามร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าหรือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วสองสามวันนี้ราคาก็ทำนิวไฮทุกวันนะครับ จนน่าน่าเชื่อเลยว่าราคาทองทำไมสูงถึงขนาดนี้นะครับ เอ่อ จริงๆ เอ่อ ผมว่าก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องดอกเบี้ยนะครับที่ผ่านมาก็ดอกเบี้ยก็ค่อยๆ เอ่อ ปรับลดลงมา อย่างเที่ยวนี้ที่ล่าสุดทางFEDก็ปรับลดลงมา ยุโรปก็ปรับลดลงมานะครับ ทางจีนก็ลดดอกเบี้ย เมืองไทยก็ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะครับ
ค่ะ
เลยให้ราคาทองมาขยับขึ้นมาทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อ ก็ยังติดตามข่าวอยู่นะ เดือนหน้าวันที่เจ็ดนะครับ FED จะมีการประชุมดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งว่าจะมีการลด ศูนย์จุดสองห้า หรือว่า สองจุดห้า ก็ต้องจับดูมองกันนะครับส่วนหนึ่งก็วันที่ห้าสหรัฐอเมริกาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ จะรู้ว่านโยบายเป็นยังไง แต่ยังไงก็แล้วแต่รู้ท่าทีนะครับ ราคาทองคำยังมองว่ามีโอกาสจะทำทำนิวไฮอีกรอบหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะเฉพาะเดือนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว สามพันหนึ่งร้อย บาท ผมว่าอาจจะปรับฐานอาจจะนักลงทุนอาจจะต้องเคยติดตามข่าวสารแล้วก็อาจจะชะลอดูอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะในอีกประมาณสิบวันจะมีการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะเมื่อสักครู่คุณจิติก็บอกว่าหลายฝ่ายก็รอดูผลเลือกตั้งนะคะสำหรับวงการทองคำการเลือกตั้งของอเมริกามีผลบวกมีผลลบยังไงกับทองคำคะคุณจิติ
เออผมว่าก็ต้องดูนโยบายต่างประเทศนะครับก็เห็นทำกล่องเลือกตั้งก็ว่าเข้าขึ้นมาเมื่อไหร่รัสเซียยูเครนอาจจะหยุดได้ เร็วๆนี้นะครับก็ต้องดูว่านโยบายเป็นไงอิสราเอลลิบานอน อิหร่านทางนี้จะเป็นไงผมก็คิดว่าคงต้องจับตามองดูไอ้พวกนี้มันมีผลต่อเศรษฐกิจเกี่ยวกับราคาทองคำด้วยนะครับ
ค่ะ โดนัลด์ทรัมป์หรือกามาลาแฮร์ริส ใครและนโยบายของใครเป็นบวกกับทองคำมากกว่าคะในมุมมองคุณจิตติ
ผมมองว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มา ต่างประเทศอาจจะสงบได้ลงหน่อยนะครับตามที่เขาเคยหาเสียงไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ภายในประเทศนะ ผมว่าอาจจะไม่ค่อยสงบนะครับแต่กลับกันนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาก็ก็อาจจะตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นนี่มีประเด็นต่อ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ระบบสงครามถ้ามันต่อเรื่องยืดเยื้อนะผมว่ามันก็มีผลต่อราคาทองถ้าเกิดรุนแรงขึ้นมานะผมว่า ค่าเงิน ดอลลาร์ มันก็มีแต่ผลกระทบต่อราคาทองนะครับอย่างสองคำวันนี้เมืองไทยที่ขึ้นมาแรงก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสองตลบนะครับโดนทั้งค่าเงินบาทที่แข็งค่าคือดอลลาร์มันอ่อนค่านะครับ แล้วก็ทองคำตลาดโลกที่สูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรามองดู เพราะว่าการที่แข็งตัวของเงินบาทหรือว่าอ่อนค่าของเงินบาทสิบสตางค์มีผลต่อราคาทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ ดังนั้นคือต้องรอดูว่าผลเลือกตั้งนะคะใครจะมาแล้วก็หลักๆเลยคือนโยบายต่างประเทศนโยบายเกี่ยวข้องกับสงครามเป็นอย่างไรคือถ้ามาแล้วสงครามในระดับโลกมันสงบลงนะคะอันนั้นน้ำหนักกับทองคำเนี่ยอาจจะเป็น ค่อนข้างไปในทางลบถูกไหมคะแต่คือถ้ามาแล้วเนี่ยยังคงเดินหน้านโยบายของการต่างประเทศยังคงมีความขัดแย้งสงครามยังลุกลามอันนั้นอาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อเนื่องกับทองคำ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้คือฝั่งของสงครามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาค่ะคุณจิติเพราะว่าตอนนี้ยังมีอยู่หลายสมรภูมิอยู่กันครบเลยนะคะทั้งรัสเซียยูเครนตะวันออกกลางจากที่สตาร์ทที่กาซาก็ขยายไปประมาณเจ็ดสมรภูมิแล้วและไม่แน่ใจว่าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านอีกครั้งหนึ่งไหมอิหร่านจะตอบโต้ยังไงอาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นสิ่งที่คนยังตั้งคำถามอยู่นะคะแต่ประเด็นก็คือราคาทองก็ขึ้นเพราะสงครามมา ค่อนข้างจะมากแล้วนะคะ ยังมีผลกับทองคำอีกไหมคะ เรื่องของสงครามในอนาคตค่ะคุณจิตติ
เอ่อผลคำถ้ายืดเยื้อมันก็อาจไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ก็มีบ้างนะครับไม่เยอะนะครับแต่ปัจที่
ค่ะ
จะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับก็เห็นเคยคุยกันว่าปีนี้อาจจะมีสองครั้งนะครับดูซิว่าเขาจะมีการปรับลดดอกเบี้ย วันที่เจ็ดจะมีการประชุมนะครับจะจะลดหรือว่าอาจจะพักไว้ก่อนหรือลด ศูนย์จุดสองห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ผมว่าเป็นประเด็นถ้าลดดอกเบี้ยอาจจะทำให้ราคาทองมันกระเตื้องขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ดังนั้นดูในมุมของคุณจิตติให้น้ำหนักกับเรื่องของดอกเบี้ย เรื่องนโยบายการเงินมากกว่าเรื่องสงครามหรือเรื่องการเมือง
ผมว่าเขาพอๆกันนะถ้าสองคำยืดเยื้อคงอาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่คงคงคงมองอยู่แล้วรับได้อยู่แล้วนะครับเพราะอย่างยูเครนรัสเซียมาสองปีกว่าแล้วแต่อันนี้อันนี้ทั้ง เลบานอนทางอิหร่านทางนี้ถ้ามันรุนแรงขึ้นมาอาจจะทำให้ทองคำมีขยับขึ้นมาได้นะครับแต่ก็คือ ค่าเงินดอลลาร์บาทนะครับ ยู เอส ดอลลาร์มันจะแข็งค่าอ่อนค่าถ้ามันสงครามเกิดขึ้นมารุนแรงนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ ถดถอยนี่ผมว่าดอลลาร์จะอ่อนค่า นะครับอ่อนมากเงินบาทแข็งมันก็มันก็มันก็สวนทางกันนะครับถ้าเงินบาทแข็งค่าแล้วก็ซื้อทองได้ถูกลงถ้าเทียบกับราคาเมืองไทยนะครับถ้า
ค่ะ
เงินบาทอ่อนค่ามันก็ซื้อทองแพงมันก็สองวันนี้ที่ขึ้นมาเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจาก ค่าเงินบาทที่ที่อ่อนค่าลงมาครับแต่ขณะเดียวกันในทุกครั้งที่เคยสังเกตรู้ว่าคุณจิต้าลองดูว่าราคาทอง มันสวนทางกับดอลลาร์ทองขึ้นมาเยอะๆดอลลาร์จะอ่อนดอลลาร์แข็งทองจะจะสวนทางกันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่หลายประเด็นมันต้องมา มามารวมกันแล้วมาวิเคราะห์ด้วยกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมว่าเหตุผลที่มองในฐานะปัจจุบัน มองว่าทองคำโอกาสที่จะสูงขึ้นมายังมีมากนะครับแต่เนื่องจากว่าเรือนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว บาทหนึ่งก็ สามพันหนึ่งร้อย บาทผมว่าโอกาสที่จะปรับฐานอาจจะลดออกมาบ้างจังหวะแต่ว่าอยู่ที่ช่วงไหนเท่านั้นเองผมว่าน่าจะถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวเงินเย็นๆซื้อทองมาเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ผมว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับถ้าคนที่ไปเล่นฟิวเจอร์ระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรอาจจะต้องระมัดระวังมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าขึ้นมาสูงแล้วนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงที่ที่จะปรับฐานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป้าหมายตอนนี้โบรกฝรั่งหลายๆค่ายก็ให้สูงมากนะคะ คุณจิตติ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บางค่ายมอง สามพัน นะคะ บางค่ายมองอาจจะมากกว่า สามพัน ด้วยซ้ำนะคะ หมายถึง สามพัน ดอลลาร์ คุณจิตติมองว่าเป็นไปได้ไหมคะ ทองคำ สองพันเก้าร้อย สามพัน เนี่ยค่ะ หรือมากกว่านั้น
เอ่อผมก็มองว่า สองพันแปดร้อย น่าจะน่าจะปลายปีน่าจะโอกาสแข็งนะแต่ถ้า สามพัน นอกจากว่าเหตุการณ์มันรุนแรงนะครับถ้าถ้าไม่ค่อยรุนแรงมากก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะปีหน้านะครับโอกาสที่จะขยับไปอีกนะ มองว่าปีหน้าน่าจะ สามพัน นั่นแหละมีโอกาสจะไปได้ครับแต่ปีนี้ยังไม่มั่นใจนะต้องคอยดูเดือนหน้าจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆหลายอย่างนะครับจะต้องคอยติดตามใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ถ้า สามพัน เหรียญปีหน้าหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ อะไรที่จะเป็นตัวดันทองคำให้ขึ้นไปได้จากปัจจุบันนี้อีกนะคะ เราก็ถือว่าขึ้นมาไกลแล้ว อะไรจะพาเราไปถึงระดับ สามพัน คะคุณจิตติ
ผมว่ามีเรื่องอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีเรื่องสงครามนะครับก็สองประเด็นนี้เป็นหลักใหญ่ๆนะครับ เอ่อ อย่างอื่นตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับ น่าจะสองตัวนี้เป็นเป็นจุดสำคัญก็ที่จริง อย่างวันนี้ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย กว่าถ้าขึ้นมา สองพันเก้าร้อย มันก็มันก็ไม่ไกลนะครับมันก็ไม่ไกลบางทีวันหนึ่งก็ขึ้นมาหลายสิบเหรียญ เอ่อผมก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังคุณกีตาร์ฟังอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ราคาทองที่นักวิเคราะห์หลายสำนักนะครับเราก็วิเคราะห์ตามเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าบางทีบางครั้งก็อาจจะพลิกล็อกนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมมาอยู่ในวงการค้าทองเกือบเจ็ดสิบปีผมก็รู้เหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น นอกจากนักวิชาการนักวิเคราะห์หลายสำนักก็หลักวิชาการออกมาวิเคราะห์ราคาทองคำควรจะเป็นอย่างนี้ แต่อย่าลืมว่าเล่นทองคำในตลาดล่วงหน้าก็เหมือนกับเล่นการพนันเหมือนกับตดคาสิโนนะครับ ถามว่าเวลานี้ทุกคนรายย่อยที่กไปซื้อฟิวเจอร์ไปซื้ออะไรก็ถามว่าใครเป็นเจ้ามือขายนะครับพวกกองทุนใหญ่ๆพวกกองทุนใหญ่ๆเขาทุนหนาๆเขารับไว้นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าทุกคนนักวิเคราะห์ ไปแนวเดียวกันวิเคราะห์ว่าจะขึ้น แล้วทุกคนไปซื้อในตลาดล่วงหน้า แล้วถามว่าไอ้กองทุนรายใหญ่ๆเป็นเจ้ามือเขายอมขาดทุนไหม บางทีเขาไม่ยอมนะเพราะฉะนั้นทุนหนาๆก็ต้องบางทีเขาอาจจะสร้างกระแสข่าวออกมา ทำให้ทุกคนตกใจแล้วก็ทิ้งไปแล้วค่อยค่อยขยับขึ้นมาแต่แนวโน้มของอย่างนั้นนี่คือเทคนิคการเก็งกำไรพวกกองทุนผมผ่านมาหลายครั้งก็เห็นมามันเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละครับบางทีถ้าเกินยาวๆลงทุนเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ไม่เป็นไร ถ้าลงทุนจ่ายมาจิ้งเก็งกำไรระยะสั้นต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ คุณจิตติด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในตลาดมา เจ็ดสิบ ปีนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การฟังนักวิเคราะห์ หรือว่าการมองสิ่งที่เป็นข้อมูลข่าวในตลาดนะคะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าผู้เล่นรายใหญ่นะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่าเจ้ามือเนี่ย คือเขามองยังไง เขาอ่านตลาดยังไงนะคะ แล้วเขาก็ต้องมีช็อตที่เขาจะทำกำไรด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อมูลในตลาดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยต้องมองสองชั้นนะคะ ต้องมองไปถึงด้วยว่าคนที่เขาเป็นคนมีอำนาจหรืออิทธิพลในตลาดเนี่ยเขาคิดยังไงนะคะ และคือถ้าทีนี้มุมมองของคุณจิติเองเนี่ยฝั่งของบรรดาผู้เล่นรายใหญ่นะคะ player รายใหญ่ กองทุน ธนาคารกลางนะคะ เขามี position ในการเก็บทองคำเพิ่มเติมบ้างไหม ถ้าลองอ่านใจคนเหล่านี้เนี่ย เขาเขายังจะซื้อทองเพิ่มไหมคะ ในระดับที่มันสูงๆขนาดนี้ค่ะ
ผมว่าอย่างจีนก็ช่วงนี้ก็ชะลอไว้ก่อนผมว่าก็มีจังหวะเขาต้องซื้อนะเขาต้องขายของทุน ทิ้งดอลลาร์มาซื้อเป็นทองคำนะครับผมว่ายังมีจังหวะแต่ถ้าซื้อเป็นพวกกองทุนหรือว่าพวก ธนาคารกลางเขาซื้อนี่อันนี้ไม่มีผลนะเพราะว่าเขาซื้อทองจริงๆแล้วเก็บเข้าคลังเลยเขาไม่ขายนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นห่วงที่นักลงทุนที่ไปเล่น เล่นระยะสั้นเล่นฟิวเจอร์ในตลาดนี่นะครับ ตัวเลขพวกนี้เจ้ามือเขาชออยู่เขาเห็นเอง ท่านซื้อเท่าไหร่เหมือนกับเล่นไฮโลสูงต่ำเขาเห็นชัดอยู่นะเขาจะให้
ค่ะ
ง่ายๆคิดว่าคงบางครั้งคงอาจจะมีการพลิกล็อกเพราะฉะนั้นนี่ต้องรับถ้าซื้อทองจริงๆไม่มีผลนะครับ
อืม อืม แต่ว่าคือถ้าสายเทรดสายเล่นพวกฟิวเจอร์เนี่ย อันนี้มีผล
ใช่ครับ
ค่ะ งั้นขออนุญาตกลับมาดูที่ทองคำไทยบ้างนะคะ เอ่อ ถ้าทองโลกเนี่ยเป้าหมายระดับ สองพันเก้าร้อย สามพัน อนาคตอาจจะได้เห็นนะคะ ฝั่งทองคำไทยคุณจิติมองว่าราคาเป้าหมายที่จะขึ้นไปได้ไกลที่สุดในรอบนี้นะคะ ที่เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ของทองคำเนี่ย มันจะอยู่ที่ไหนคะ
ผมผมว่าน่าจะน่าจะมีทะลุ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าถ้าไปทางนั้นนะครับ